ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรนนทบุรีจับกุมนายณัฐวุฒิอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา จับได้ที่นครสวรรค์นะคะ หลังจากที่ก่อเหตุฆาตกรรมนายวิศวะอายุ ยี่สิบสอง ปี นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยชื่อดังจังหวัดนนทบุรี มีการจุดไฟเผาเพื่ออำพรางสาเหตุการเสียชีวิต ชุดสืบสวนควบคุมตัวนายณัฐวุฒิกลับมาสอบสวนที่สภ.รัตนาธิเบศร์ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็มีการสอบถามมูลเหตุจูงใจการก่อเหตุ ซึ่งนายณัฐวุฒิปฏิเสธตอบคำถามใดๆ แล้วก็มีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัด จากการสอบสวนพันตำรวจเอกคมกฤษคำบุตร ผู้กำกับการการ สืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีบอกว่า ผู้ต้องหาสารภาพก่อเหตุจริงจากปัญหาเรื่องเงินที่ตกลงกันไม่ได้ ก่อนจะมีปากเสียงทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต แล้วก็ขโมยโทรศัพท์มือถือผู้เสียชีวิตไปขายที่ห้างแห่งหนึ่งย่านปทุมวัน ขายไป เจ็ดพัน บาทก่อนจะหลบหนีไป และไปถูกตำรวจจับกุมได้ที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ที่เป็นบ้านเกิดของเขา ญาติของผู้ก่อเหตุตกใจที่หลานชายเป็นผู้ต้องหา กระทั่งได้ยินหลานชายสารภาพกับตำรวจบอกว่าตัวเองดูแลหลานชายมาตั้งแต่พ่อแม่แยกทางกัน หลานชายเป็นคนชอบเก็บตัวไม่ค่อยเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟัง ล่าสุดตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ควบคุมตัวนายณัฐวุฒิทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้องพักที่เกิดเหตุ ก่อนจะคุมตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดนนทบุรีฝากขังในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ